พาไปชมบ้านญาญ่าอุรัสยาทั้งในไทยและนอร์เวย์ ญาญ่าอุรัสยานางเอกสาวหน้าหวานที่มากความสามารถคนหนึ่ง และมีผลงานในวงการบันเทิงมาไม่น้อยเลย เธอเป็นถึงซุปตาร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยที่ทั้งสวยทั้งเก่งและมีความสามารถรอบด้าน อีกทั้งเธอยังมีบ้านในไทยและบ้านต่างประเทศ ที่บอกได้คำเดียวว่าฐานะทางบ้านของเธอไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะเธอมีสมบัติเยอะขนาดนี้ ญาญ่าได้ซื้อที่ สี่สิบ ไร่และ plan เตรียมฉลองคริสต์มาสที่นอร์เวย์กับครอบครัวอ้ำอึ้งแม่ซื้อที่ดินที่เป็นนางเอกสาวที่งานรุมตลอดสำหรับนางเอกชื่อดัง ญาญ่าอุรัสยา แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีเวลาไปบ้านเกิดที่นอร์เวย์สักเท่าไหร่ โดยแม่ปาได้โพสต์คลิปวิวสวยๆ จากบ้านที่มองเห็นทะเลและเรือยอชต์จอดเรียงรายอยู่หลายลำ พร้อมกับเขียนเล่าว่า ตอนนี้เธอกลายเป็นเศรษฐีนีไปแล้วกำลังเป็นเจ้าของที่ดินที่จังหวัดสระบุรีถึง สี่สิบ ไร่ ซึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง วิวจากบ้านแม่พี่ย่าซื้อให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว วิวสวยมากๆว่าไหมคะ เพราะทุกปีเราจะมายืนหนาวสั่นดูพลุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่ ถ้าเรามีบ้านพวกเราทุกคนจะได้ยืนดูพลุกันแบบอบอุ่น พี่ย่าเล่าว่าก็ฟังแม่พูดแล้วก็อยากซื้อบ้านให้แม่มากๆ เลยให้พี่แคทกับ uncle อีเมลไปบอกบริษัทเอเจนซี่ขายบ้าน ว่าถ้ามีบ้านขายให้บอกด้วยมีช่วงหนึ่งสองคนพี่น้องคุยโทรศัพท์กันแบบมีลับลมคมใน แม่ได้ยินว่าลูกสองคนกำลังประมูลซื้อของกัน เห็นนั่งลุ้นตื่นเต้นถามก็ไม่บอกว่าซื้ออะไร เห็นกรี๊ดตื่นเต้นดีใจกันใหญ่โต จนเมื่อวันเกิดแม่เมื่อสองปีที่แล้ว ลูกเดินเอากุญแจบ้านมาให้ แล้วบอก Happy Birthday หม่ามี้แล้วก็ให้เราตัดสินใจด้วย แต่หนูไม่ทราบรายละเอียดอะไรมาก ว่าที่เศรษฐีนีด้วยอสังหาริมทรัพย์ไม่หรอก ถ้าแม่ซื้อไว้หนูก็ยังไม่รู้ว่าคุณแม่จะมีไว้ทำอะไรตอนนี้ หนูเองก็ยังไม่ได้คิด ตอนนี้ขอทำงานไปก่อน ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆ นางเอกสาวชื่อดังแจกแจง พร้อมกับชี้แจงว่าไม่ได้เล่นตัวเวลาสัมภาษณ์ หรือให้สัมภาษณ์แค่นิดเดียว ไม่ได้เล่นตัวแต่ทุกครั้งที่สัมภาษณ์ต้องรีบออกไป หนูต้องขอโทษด้วย เพราะว่าวันที่รับงานรับหลายงาน เลยต้องรีบวิ่งไปอีกที่ เพราะมีคนรอเราอยู่ ถูกเมาส์ว่าดังแล้วสัมภาษณ์ยากต้องสัมภาษณ์นะ เราต้องพึ่งการอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่มีใครตามข่าวเราสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ